สวัสดีจ้า จ้า มื้อนี้เนาะ จะพาเฮ็ดคั้นส้มกะหล่ำเนาะจ้าเนาะ พอดีได้กะหล่ำมาหัวหนึ่ง กับช่วงบรรยากาศแบบนี้เนาะ ช่วงโควิด ออกไปไสกะยากกะลำบาก มื้อนี้ก็เลยสิพาเฮ็ดคั้นส้มกะหล่ำไว้กินจ้า ได้กะหล่ำมาหัวหนึ่ง เดี๋ยวจะหั่นก่อนเนาะจ้าเนาะ หัวงามเนาะจ้า เป็นวิธีการถนอมอาหาร และกะสะอาดปลอดภัย เฮ็ดกินเองจ้า ถ้าเฮาไปซื้อกิน เฮาก็บ่รู้ว่าเขาเจ้าใส่หยังแหน่เนาะ อาจจะบ่สะอาดจั่งซี้จ้า ก่อนอื่นเฮาก็จะมาหั่นกะหล่ำเลยเนาะจ้าเนาะ เอาแกนมันออก แล้วก็ แล้วพอเฮาไปคั้นแล้วมันก็จะยุบลงเองจ้า เฮาก็จะปอกก่อน คั้นส้มกะหล่ำนี่ ถ้าเฮาคั้นตอนเช้า ตอนแลงก็สามารถกินได้จ้า คั้นตอนแลงตอนเช้าก็กินได้จ้า ใช้เวลาบ่โดน และถ้าคั้นไว้แล้ว ถ้าเฮากินบ่หมด หรือว่าเฮาอยากคั้นไว้กินหลายๆ มื้อ เฮาก็สามารถเอาแช่ตู้เย็นไว้กินได้หลายมื้อได้จ้า เดี๋ยวก็จะมาแกะกันก่อนเนาะจ้าเนาะ นี่เป็นกะหล่ำหนึ่งหัวจ้า เสียงอาจจะดังแหน่จักหน่อยเนาะจ้าเนาะ พอดีข้างๆ เขาเจ้าเฮ็ดก่อสร้างจ้า มันก็เลยจะดัง เสียงรอบข้างก็เลยจะดังจักหน่อยจ้า นี่ก็จะมาแกะกันก่อนเนาะจ้าเนาะ ค่ะ พอเฮาแกะกะหล่ำเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าเนาะ บัดนี้ก็จะมาโรยเกลือจ้า เอาเกลือโรยหน้าไว้ เพื่อให้กะหล่ำมันยุบก่อนจะไปคั้นเนาะจ้าเนาะ คันเฮาเอาไปคั้นเลยนี่ กะหล่ำมันก็จะแตก จะหัก จะเละ จะมุ่น จะเป็นชิ้นน้อยแหมจ้า คันเฮาโรยเกลือไว้ให้มันเหี่ยว ให้มันยุบ หรือบางคนก็ไปตากแดดไว้ก่อนจ้า ให้มันยุบซะก่อน ให้มันอ่อนเนาะ แล้วเฮาค่อยมาคั้น อันนี้มันก็จะคั้นได้ง่ายจ้า แล้วก็กะหล่ำก็จะชิ้นบ่เล็ก เป็นชิ้นใหญ่ ยังน่ากินอยู่จ้า ถ้าเฮาคั้นเลยนี่มันก็จะกรอบเนาะ กะหล่ำมันยังมีความกรอบอยู่ เพราะนั้นเฮาก็โรยเกลือไว้ซะก่อน ถิ่มไว้สักประมาณ 10 ถึง 20 นาทีเนาะจ้า ให้มันยุบ ให้มันยุบซะก่อน ค่อยเอามาคั้นอีกทีหนึ่งจ้า เดี๋ยวอันนี้เฮาโรยเกลือไว้แล้วก็จะรอให้กะหล่ำมีความนิ่มความอ่อนก่อนเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวค่อยมาคั้นกันจ้า ค่ะ พอเฮาถิ่มผักโรยเกลือแช่ผักไว้เนาะ โรยเกลือไว้ให้ผักมันยุบ ให้ผักมันนิ่ม ให้ผักมันอ่อนตัวแล้วก็ เฮาก็จะมาคั้นกันเลยเนาะจ้า ก่อนจะคั้นก็ขออนุญาตใช้มือเรียวๆ เลยจ้า ก่อนจะคั้นเฮาก็ล้างมือให้สะอาดก่อนจ้า มาคั้นกันเลยเนาะจ้าเนาะ อันนี้เฮ็ดบ่หลายจ้า เฮ็ดสำหรับกะหล่ำหัวหนึ่งเนาะ กะหล่ำหัวหนึ่ง แต่ถ้ากินผู้เดียวก็บ่หมดดอกจ้า คาบเดียวก็ต้องใส่ตู้เย็นไว้ คั้นตอนเช้าสามารถกินตอนแลงได้จ้า คั้นตอนแลงก็กินตอนเช้าได้จ้า ถ้ากินบ่หมดหรือว่าถ้ายังบ่กินก็สามารถแพ็คใส่กระปุกแล้วก็เก็บเข้าตู้เย็นไว้เนาะจ้า เฮาใส่ตู้เย็นไว้เพื่อว่าเฮาจะได้ลดความเปรี้ยวของผักลงเนาะจ้าเนาะ ถ้าเฮาวางไว้อุณหภูมิห้องเลยนี่ มันก็จะเปรี้ยวไปเรื่อยๆ จ้ะ มันจะส้มไปเรื่อยๆ แต่ว่าตอนเฮาคั้นไว้แรกๆ เฮาก็วางไว้อุณหภูมิห้องซะก่อนเนาะจ้าเนาะ มื้อหนึ่งก็กินได้ละจ้า หลังจากนั้นก็พอมันเป็นมื้อหนึ่งแล้ว เฮาก็แพ็คใส่กระปุกแล้วก็เข้าตู้เย็นไว้จ้า อันนี้ก็จะคั้นไปเรื่อยๆ เนาะจ้าเนาะ จนกว่าน้ำผักกะหล่ำมันจะออกจ้ะ สังเกตว่ากะหล่ำมันจะบ่มุ่น มันจะบ่แตกเป็นชิ้นน้อยๆ แหมจ้า เพราะว่าเฮาแช่เกลือไว้ให้มันนิ่มก่อนจั่งมาคั้นเนาะจ้าเนาะ เทคนิคง่ายๆ จ้า แต่ถ้าเฮาปอกแล้วคั้นเลยนี่ กะหล่ำมันมีความกรอบแล้วมันก็จะมุ่นจ้า มันจะมุ่น มันจะเป็นชิ้นน้อยๆ บ่น่ากินจ้า เดี๋ยวจะคั้นไปสักครู่เนาะจ้าเนาะ ค่ะ พอคั้นกะหล่ำได้ที่แล้วเนาะจ้า ก็จะเอาต้นหอมลงไปคั้นนำจ้า ต้นหอมที่หั่นไว้แล้ว ถ้าบ่มีก็บ่ใส่ก็ได้เด้อจ้า ต้นหอม หรือว่าถ้าผู้ใดบ่มักกินต้นหอมก็บ่ใส่ก็ได้เด้อจ้า อันนี้เอาต้นหอมที่เราหั่นไว้แล้ว ลงไปคั้นจ้า ลงไปคั้นนำ จะได้แซ่บๆ นัวๆ ถ้าบ่มักกินต้นหอมก็บ่ใส่ก็ได้จ้า อันนี้เดี๋ยวจะคั้นไปเรื่อยๆ เนาะจ้า ให้น้ำผักมันออกอีกสักหน่อยหนึ่ง แล้วเราก็จะไปล้างน้ำเกลือออกจ้า เกลือนี่ตอนคั้นก็บ่ได้ใส่อีกเด้อจ้า เพราะว่าตอนที่เราแช่ผักไว้ โรยเกลือไว้ ก็ใส่ในปริมาณที่หลายพอสมควรจ้า ก็เลยตอนคั้นก็เลยบ่ได้ใส่เกลืออีกจ้า เดี๋ยวจะใส่อีกทีก็ตอนที่เราปรุงเครื่อง หลังจากล้างน้ำเกลือ ล้างน้ำผักออกแล้วเนาะจ้าเนาะ อันนี้ขออนุญาตใส่มือเรียวๆ เลยจ้า เพราะว่าเฮ็ดกินเอง ก็บ่ต้องอิหยังหลาย จะได้เข้าน้ำเข้าเนื้อได้ เดี๋ยวคั้นไปสักครู่เนาะจ้าเนาะ ค่ะ พอเราคั้นได้ที่แล้ว บัดนี้เราก็จะไปล้างน้ำเกลือออกเนาะจ้า ล้างน้ำผักออกสักสามสี่น้ำพู้นล่ะจ้า ล้างจนมันจืดเลย แล้วเราค่อยมาปรุงรสใหม่อีกทีหนึ่งเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวถ้าสักครู่เนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวไปล้างน้ำเกลือออกก่อน ค่ะ จากที่เราไปล้างน้ำมาแล้วเนาะจ้าเนาะ บัดนี้เราก็จะมาคลุกเคล้าส่วนผสม อันนี้บ่ต้องคั้นอีกก็ได้เด้อจ้า เรามาคลุกเคล้าส่วนผสม อาจจะใส่เกลือลงไปสักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเกลือเราล้างออกหมดแล้วเนาะจ้าเนาะ ใส่ไปสัก ช้อนชาหนึ่งจ้า ช้อนชากับอีกครึ่งหนึ่ง แล้วบัดนี้ก็จะใส่ผงปรุงรสลงไปสัก 1 ช้อนชาเนาะจ้าเนาะ ถ้าผู้ใดกินผงชูรสก็ใส่ผงชูรสได้เด้อจ้า แล้วก็จะตามต่อด้วยข้าวเหนียวที่เฮาแช่น้ำไว้จ้า ข้าวเหนียวแช่น้ำให้มันเย็นซะก่อนเนาะจ้าเนาะ ใส่ลงไปเลยจ้า กะหล่ำหัวหนึ่งนี่ใส่ข้าวเหนียวสักส่ำไข่ไก่ฟองหนึ่งนี่ล่ะจ้า เอามาแช่น้ำแล้วมันก็จะขึ้นโต แล้วบัดทีนี้เฮาก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยเนาะจ้าเนาะ ใส่มือก็ได้เด้อจ้า หรือจะใส่ทัพพีก็ได้ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย เพราะว่าเฮาบ่ใส่มือก็ได้จ้า ขั้นตอนนี้เฮาบ่ใส่มือคั้นก็ได้ เพราะว่าเฮาคั้นมาก่อนหน้าแล้ว อันนี้เฮาแค่คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน ให้เข้ากับเกลือแล้วก็ผงปรุงรสที่เฮาใส่นี่จ้า มันเข้ากันจ้า ถ้าผู้ใดบ่มีข้าวเหนียวจ้า ใส่เป็นอันข้าวสวยก็ได้เด้อจ้า ข้าวสวยนึ่งสุกก็ได้ แต่ว่ามันจะบ่แซ่บเท่าข้าวเหนียวจ้า แล้วแต่ผู้มัก นี่เฮาก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากัน เราจะชิมรสชาติเบิ่งเนาะจ้าเนาะ ว่ารสชาติเป็นจั่งใด เป็นตาเติมเกลือหรือว่าเป็นตาเติมเครื่องปรุงรสลงไปอีกบ่จ้า พอดีละจ้า บ่ต้องเติมอีกจ้า มันก็จะมีความเค็มของเกลือหน่อยนึง แล้วก็ผงปรุงรส แล้วก็ได้แล้วจ้า แล้วต่อจากนี้เฮาก็จะแพ็คใส่กระปุกเนาะจ้าเนาะ จ้า ออกมาหน้าตาจะเป็นจั่งซี้ เดี๋ยวเฮาจะแพ็คใส่กระปุกไว้จ้า จ้า เดี๋ยวเฮาก็มาแพ็คใส่กระปุกกันเลยเนาะจ้าเนาะ บ่ต้องยัดลงไปให้มันแน่นเด้อจ้า เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะพองโตขึ้นมาจ้า เข้ากับน้ำผักกับเกลือ พอถึงนั้นมันก็จะพองโตขึ้นมา ถ้าผู้ใดจะใส่กระปุกใหญ่ๆ ไปเลย อันเดียวก็ได้เด้อจ้า แต่ว่าอันนี้ใส่กระปุกน้อยๆ จะสะดวกต่อการนำมารับประทานอีกทีหนึ่งจ้า นำมากินอีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้บ่ต้องยัดลงไปหลายจ้า ใส่ประมาณครึ่งกระปุก แล้วบัดทีนี้เอา มันก็จะพองโต แล้วบัดทีนี้เฮาก็จะใส่น้ำลงไปให้มันท่วมผักเนาะจ้าเนาะ ถ้าผู้ใดบ่มีน้ำซาวข้าวก็ใส่น้ำเปล่า น้ำเปล่าที่เฮาต้มสุกแล้วจ้า ต้มสุกแล้วแล้วก็ปล่อยไว้ให้มันเย็นซะก่อนเนาะจ้าเนาะ ค่อยเอามาใส่ เฮาก็จะบ่ใส่แบบร้อนๆ จ้า ถ้ามีน้ำซาวข้าวก็แฮ่งจะเป็นเร็วกว่ากันจ้า ถ้ามีน้ำซาวข้าวนี่ ส้มผักเฮาก็จะเป็นเร็วขึ้นจ้า อันนี้ก็จะใส่น้ำลงไปให้มันท่วมเลยเนาะจ้าเนาะ ใส่ให้ท่วมผักเลยจ้า ถ้าบ่ท่วมผักนี่ ผักมันจะดำ บ่สวย บ่เหลือง บ่เหลืองงามจ้า บ่น่ารับประทาน เฮาก็จะใส่ให้มันท่วมผักไปเลย เพราะว่าเดี๋ยว พอนั้นผักกับข้าวมันก็จะอืด มันจะลอยตัวขึ้นมาจ้า ค่ะ พอเฮาใส่น้ำไปแล้วเนาะจ้า ก็จะปิดฝาไว้ให้สนิทเลยจ้า แล้วก็วางไว้อุณหภูมิห้องปกติเนาะจ้า คั้นตอนแลงตอนเช้าก็กินได้จ้า ถิ่มไว้มื้อหนึ่ง แต่ถ้าเฮายังบ่กิน ตอนเช้าเฮาก็เอาใส่ตู้เย็นไว้เนาะจ้าเนาะ เพื่อลดความเปรี้ยวของผักลง บ่ให้มันมีความเปรี้ยวได้ไวขึ้นเนาะจ้าเนาะ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วสำหรับการถนอมอาหารจ้า เทคนิคการถนอมอาหาร การคั้นส้มผักง่ายๆ จ้า ก็เรียบร้อยแล้วจ้า สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ ไอดินถิ่นบ้านๆ ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า อย่าลืมกดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับไอดินถิ่นบ้านๆ แหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้ไอดินถิ่นบ้านๆ ในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปจ้า